มาต่อกันที่ อี พี ที่สิบ ภายในห้องอันมืดมิดซึ่งเป็นที่กบดานของหนุ่มติ๋มนอกจากพระเอกจะค้นเจอบัตรนักศึกษาและรูปถ่ายมากมายของราร่าแล้ว ยังเจอกับกล่องพัสดุบริษัทเซินเจิ้นที่เคยไปรับจ็อบวางอยู่ ซึ่งไอ้สิ่งนี้เนี่ยแหละเป็นเบาะแสชั้นดีเลยทำให้พระเอกได้รู้ว่าพิกัดที่ราร่าอยู่ตอนนี้คือบริษัทเซินเจิ้นนั่น ในห้วงเวลาไล่เลี่ยกัน ราร่าตื่นขึ้นมาและพบว่า ตอนนี้ตัวเองถูกบักหน้าติ๋มจับพันธนาการไว้ เธอพยายามตะโกนร้องลั่นจนสุดเสียง หวังจะให้ใครสักคนได้ยินและเข้ามาช่วย โชคร้ายที่แถวนั้นไม่มีใครเลยนอกจากพวกเขาทั้งสอง ทำให้ราร่าเริ่มที่จะหมดหวังลงไปทุกทีทุกที เธอถามบักหน้าติ๋มเสียงสั่นๆว่าเข้าหาเธอเพราะอะไร คุณต้องการอะไรจากฉันกันแน่ บักหน้าติ๋มเผยรอยยิ้มอันสยดสยองออกมาให้เธอเห็น พร้อมทั้งพูดอย่างไม่กระดากปากว่าต้องการความรักความสนใจจากราร่า ผมจะบอกให้นะว่าเรื่องของเราสองคนน่ะ มันคือพรหมลิขิตครับ คุณจำได้ไหมตอนที่เราเจอกันครั้งแรก คุณบอกผมว่าไม่เป็นไรแล้วก็ส่งยิ้มมาให้ผม ราร่าพูดสวนกลับไปทันควันว่าเธอจำเรื่องนั้นไม่ได้ นั่นเลยทำให้บักหน้าติ๋มที่ไม่พอใจโมโหจัด และพานด่าราร่าลามไปเรื่องพระเอก เธอดันด้นมาหาฉันถึงที่นี่ แต่กลับไปมีใจให้ชายอื่นนอกเหนือจากฉันได้ยังไง พูดจบเขาก็เตรียมจะมอบบทลงโทษอันโหดร้ายให้แก่ราร่า ระหว่างนั้นเสียงของพระเอกดังขึ้นมาราวกับเป็นเสียงสวรรค์ พอราร่าได้ยินดังนั้นก็รีบส่งสัญญาณบอกให้พระเอกรู้ ไม่นานพระเอกก็หาตัวราร่าเจอ แต่เจอในสภาพที่เธอนอนหมดสติเพราะถูกบักหน้าติ๋มเล่นงาน วินาทีนั้นพระเอกไม่สนสี่สนแปดอะไรทั้งนั้นแล้ว และพุ่งตัวเข้าไปจัดการบักหน้าติ๋มอย่างไม่ปราณี ทั้งสองหนุ่มยื้อยุดฉุดดึงกันไปมาอย่างดุเดือด มีช็อตหนึ่งที่บักหน้าติ๋มเผลอ พระเอกได้โอกาสจึงอาศัยจังหวะนั้นเข้าไปขัดขาหวังจะปิดจ็อบเขา แต่ทว่าโชคร้าย ดันพลาดท่าไปทำอีกฝ่ายบาดเจ็บหนักจนน้ำแดงไหลไม่หยุด แวะมาดูสถานการณ์ทางฝั่งลาลาแลนด์กันบ้าง หมอชาถามทุกคนว่าในบรรดานักเรียนที่มาเรียนเปียโนกับราร่า นอกจากเขาและพระเอกแล้ว มีใครที่แจมินเรียกว่าคุณลุงอีกบ้างไหม เจ๊เปรียวตอบอย่างไม่คิดว่ามีอยู่คนหนึ่ง นั่นก็คือจุงโฮบักหน้าติ๋ม พอหมอชาได้ยินดังนั้นเลยบอกความจริงให้ทุกคนรู้ ว่าตัวการที่ทำให้ไหล่ของแจมินหลุด ก็คือฝีมือของบักหน้าติ๋มคนนี้เนี่ยแหละ ประโยคนั้นเล่นเอาเจ๊เปรี้ยวถึงกับแข้งขาอ่อนแรงจนเกือบจะเป็นลม เธอเล่าเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้เธอเห็นบักหน้าติ๋มยืนทะเลาะกับราร่าหน้าสถาบัน ไม่แน่ว่าที่ราร่าหายตัวไปน่ะอาจเป็นฝีมือเขาก็เป็นได้ พอทุกคนรู้อย่างนั้นแล้วก็ไม่รีรอ มาช่วยกันสืบหาเบาะแสของราร่าจากในคลิปกล้องวงจรปิด และในตอนนั้นเอง สิ่งที่พวกเขากลัวมันก็ได้เกิดขึ้นจริงๆค่ะ นั่นก็คือราร่าถูกบักหน้าติ๋มลักพาตัวไป คุณตาเห็นดังนั้นแล้วก็ไม่นิ่งนอนใจ รีบยกหูโทรไปหาพระเอกและแจ้งเรื่องนี้ให้เขารู้ ด้านพระเอกเขาบอกคุณตาว่ารู้เรื่องนี้อยู่แล้ว ตามต่อด้วยประโยคสั้นๆ แต่ชวนให้น่าใจหายว่า คุณตาครับ เหมือนว่าเขาจะไม่หายใจแล้วล่ะครับ พอจบประโยคนี้เท่านั้นแหละ คุณตากับหมอชารีบตรงไปยังที่เกิดเหตุโดยทันที พอไปถึงก็ค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อยที่รู้ว่าบักติ๋มยังไม่ขิด เบื้องต้นเขาและราร่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนพระเอกที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยที่ทำร้ายบักหน้าติ๋ม ก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวขึ้นรถเกียมไปให้ปากคำที่โรงพัก คุณตาเห็นสีหน้าพระเอกดูไม่ดีเลยตะโกนตามหลังไปติดๆว่า ไม่ต้องห่วงนะจูน เรื่องทุกอย่างจะต้องผ่านไปได้ด้วยดี และภาพก็ตัดมาภายในห้องสอบสวน สายสืบคังพยายามถามหาเลขบัตรประชาชนจากพระเอกอยู่หลายครั้ง แต่ไม่ว่ายังไงเจ้าตัวก็ไม่ยอมปริปากพูด และเอาแต่นั่งก้มหน้าก้มตาอยู่อย่างเดียวทำให้สายสืบคังเริ่มจะหมดความอดทน เลยสั่งให้ลูกน้องมาสอบปากคำพระเอกแทน ส่วนตัวเองก็หนีกลับมาตั้งหลักที่โต๊ะก่อน ระหว่างนั้นเขาบ่นพึมพำกับตัวเองว่าทำไมหน้าตาพระเอกดูคุ้นๆจัง เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย พูดยังไม่ทันขาดคำ สักพักสายสืบรุ่นน้องก็วิ่งหางจุกตูดมาเฉลยว่า พระเอกคือลูกชายของคุณนายคนนั้นน่ะ คนที่ชอบเอาค่าขนมมาข่มขู่พวกเขาบ่อยๆ เท่านั้นแหละค่ะ สายสืบคังรีบยกหูโทรไปหาคุณนายซอนโดยทันที พอเจ้าตัวทราบเรื่องแล้ว ก็ได้ตรงมายังสถานีตำรวจพร้อมกับที่ปรึกษาด้านกฎหมาย ไหน จุนลูกชายของฉันอยู่ที่ไหน คุณนายซอนเอาแต่เค้นถามสายสืบคังโดยไม่มีหางเสียงอยู่อย่างนั้น สายสืบรุ่นน้องเห็นท่าทีนั้นแล้วก็บ่นตามหลังเธอไปติดๆ เจ๊นี่บ้าบอจริงๆเลย ลงทุนกดดันพวกเราด้วยค่าขนมก้อนโต เพียงเพื่อให้พวกเราตามหาลูกชายที่หนีออกจากบ้านเนี่ยนะคำพูดประโยคนั้นบังเอิญไปเข้าหูสองแสบที่อยู่แถวนั้นพอดีเป๊ะ สองแสบเลยวิ่งมาถามคุณสายสืบว่านี่มันเรื่องอะไรกัน แล้วคุณนายปากแซบคนเมื่อกี้คือใคร ซึ่งคุณสายสืบก็เล่าให้ฟังว่า นั่นนะคือแม่ของพระเอก เธอมาที่นี่เพื่อตามหาพระเอกที่หนีออกจากบ้าน พอฮายองกับซึงกิได้ฟังดังนั้นแล้วหน้าก็ซีดเผือด และพวกเธอก็ต้องมาช็อกซ้ำสองอีกเมื่อรู้ว่าความจริง พระเอกเพิ่งจะอยู่ม หก เหมือนพวกเขาทั้งสอง
โอ้โหยกูจะเป็นลม นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลอึนโพ จังหวะที่พี่เบิ้มลืมตาขึ้นมาและเห็นเจ๊เปรี้ยวยืนอยู่ตรงหน้า จู่ๆหัวใจเจ้ากรรมของเขาก็เต้นแรงขึ้นมาอย่างไร้เหตุผล ยิ่งจ้องเจ๊เปรี้ยวนานเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกวิววิวแปลกๆ รู้ตัวอีกที ก็เป็นอันว่าโดนแม่เลี้ยงเดี่ยวหน้าเป๊ะคนนี้ตกเข้าให้ซะแล้ว โหสสสวยจัง หลังจากนั้นไม่นานสติสตังพี่แกก็กลับมา เจ๊เปรี้ยวจึงสบโอกาสนั้นทวงคำขอบคุณที่เธอช่วยเขาไว้ พี่เบิ้มรีบตัดบทกลางคันบอกว่าเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน ตอนนี้เขาขอยืมมือถือแป๊บหนึ่ง พอดีมีเรื่องด่วนต้องรายงานให้ใครบางคนทราบ ในห้วงเวลาไล่เลี่ยกันของอีกฟากฝั่ง พระเอกเอาแต่เบือนหน้าหนีไม่ยอมมองหน้าแม่ เขาบอกให้แม่กลับบ้านไปซะไม่ต้องมาช่วยเขา ผมจะจัดการปัญหาทุกอย่างด้วยตัวเองครับ ประโยคนั้นเล่นเอาคุณนายซอนถึงกับหัวร้อนปุดๆ เธอสบถด่าลูกชายว่าอายุเพียงแค่นี้จะทำมาหากินอะไรได้ นี่ยังนับว่าโชคดีนะจุน ที่พ่อของลูกไม่รู้ว่าลูกหนีออกจากบ้าน เชื่อแม่นะลูก กลับบ้านไปกับแม่เถอะ ขอแค่ลูกทำตามนี้ ทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณนายซอนพยายามเกลี้ยกล่อมพระเอกอย่างสุดฤทธิ์ทว่าพูดให้ตายยังไงพระเอกก็ไม่ใจอ่อน อีกทั้งเขายังต่อว่าว่าแม่เป็นตัวการ ที่ทำให้เสียงเรียกร้องของเขาส่งไปไม่ถึงพ่อ ผมอุตส่าห์หนีออกจากบ้านมา เพื่อที่พ่อจะได้สำนึกในความผิดของตัวเองบ้าง แต่แม่กลับเลือกที่จะปกปิดมันไว้ แม่ทำแบบนี้ได้ยังไงกัน และพระเอกก็บอกแม่ทิ้งท้ายว่าล้มเลิกเรื่องที่จะประกันตัวเขาซะ นี่ชีวิตเขา เขาจัดการทุกอย่างเองได้ ทางด้านของฮายอง เธอตรงมาที่โรงพยาบาลหวังจะบอกเรื่องพระเอกให้ราร่ารู้ ทว่ากลับโดนซึงกิสกัดไว้ ซึ่งกิเตือนสติฮายองว่าไม่ควรเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ เนื่องจากเรื่องนี้เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน ควรปล่อยให้เจ้าตัวอย่างพระเอกบอกกับราร่าเอง ไม่มีใครอยากรู้ความลับของคนสำคัญจากปากคนอื่นหรอกนะ ฮายอง ทางด้านของคุณนายซอน เธอถือวิสาสะแอบเข้ามาสำรวจภายในสถาบัน ก่อนจะทะลุมาเจอกับเหล่าเจ๊เจ๊ร้านเสริมสวย เหล่าเจ๊เจ๊คิดว่าคุณนายซอนคือลูกค้า วี ไอ พี ที่เจ๊เปรี้ยวเคยพูดถึง ก็เลยแห่กันไปต้อนรับเธอกันให้ควัก แถมยังเม้ามอยเรื่องลูกชายให้แม่เขาฟังอีกหนึ่งแมทพ่อหนุ่มจุนน่ารักมากเลยค่ะคุณ เปิดสถาบันสอนเปียโนให้ราร่าไม่พอ แถมยังให้เธอยืมเงินและอาสาเลี้ยงน้องหมาให้เธออีก ประโยคนั้นเล่นเอาคุณนายซอนถึงกับรับบ่ได้อย่างแรง เธอตรงไปที่โรงพยาบาลที่ราร่านอนพักฟื้นอยู่ และสบถด่าราร่าต่อหน้าสองแสบด้วยความโมโหว่า หล่อนกล้าดียังไงถึงมายุ่งกับลูกชายฉัน พูดจบเธอก็เกียมเข้าไปหยุมหัวราร่าทั้งที่ยังหลับอยู่ ขณะนั้นฮายองเห็นท่าไม่ดีเลยรีบเข้าไปสกัดไว้ บอกว่าราร่าได้รับบาดเจ็บหนักต้องการพักผ่อน ด้วยเหตุนั้นคุณนายซอนจึงยอมถอยอย่างไม่มีข้อแม้ แต่ก่อนที่จะจากไป เธอได้พูดทิ้งท้ายกับสองแสบว่าถ้าพระเอกมาที่นี่ให้ติดต่อเธอไปด้วย และเธอก็ยื่นช่องทางการติดต่อให้สองแสบไป ตอนนั้นสองแสบเลยได้รู้ว่าพ่อและแม่ของพระเอกนั้น เป็นถึงเจ้าของมูลนิธิและโรงพยาบาลชื่อดังใจกลางโซล
โอ้ยกรูจะเป็นลมอีกรอบ
ตัดภาพมาอีกฟากฝั่งหนึ่งของโรงพยาบาล พี่เบิ้มนึกเบอร์ติดต่อคุณนายซอนไม่ได้สักกะที หมอชาเลยถามพี่แกไปว่าเขาต้องการติดต่อใคร เพื่อเขารู้จักเขาจะได้ประสานเจ้าตัวให้ พี่เบิ้มตอบกลับไปเต็มอายศอานามว่า เธอคือคุณนายซอน ประธานกรรมการมูลนิธิซอนอู หรือภรรยาเจ้าของโรงพยาบาลซอนอูครับ พี่เบิ้มพูดตดยังไม่ทันหายเหม็น สักพักคุณนายซอนตัวจริงเสียงจริงก็โผล่มา และต่อว่าพี่เบิ้มรัวๆที่เขาทำงานไม่สำเร็จ พี่เบิ้มแย้งกลับไปว่าเขาถูกชายคนนึงรอบทำร้าย ชายคนนั้นเอาทั้งมือถือและกระเป๋าตังค์ของเขาไป เขาเลยติดต่อหาคุณนายซอนไม่ได้ ฝั่งคุณนายซอนเถียงคอเป็นเอ็นว่าไม่เชื่อ ตอนนั้นที่เธอโทรไปยังมีคนรับสายอยู่ พูดจบเธอก็ลองโทรกลับไปที่เบอร์พี่เบิ้มอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ก็โทรติดเหมือนอย่างเคย แต่ที่พีคคือคนที่รับสาย ดันเป็นสายสืบคังที่เข้ามาหาเบาะแสเพิ่มเติมในที่กบดานของบักติม คุณนายซอนอุทานขึ้นมาด้วยความตกใจว่าเอ้าทำไมกลายเป็นคุณนักสืบไปซะได้เนี่ยพอหมอชาได้ยินว่าปลายสายเป็นสายสืบคัง เขาก็รีบเอ่ยปากขอยืมมือถืออีกฝ่ายมาให้การเรื่องพี่เบิ้มเพิ่มเติม ทำให้สายสืบคังได้รู้ว่ามือถืออันเนี้ยที่เขาพบ มันคือของพี่เบิ้มเหยื่อที่ถูกบักหน้าติ๋มเล่นงาน หลังจากสายสืบคังวางสายไปได้ไม่นาน ลูกน้องก็วิ่งมารายงานเขาว่าเจอคราบน้ำแดงในห้องน้ำ รวมถึงมือถือปริศนาอีกเครื่องที่ค้นเจอใต้เก๊ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นของใครและเอาไว้ใช้ทำอะไร ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลอึนโพ ราร่าตื่นมาไม่เจอพระเอกเลยเดินตามหาเขาไปทั่ว จนได้มาเจอเข้ากับพี่เบิ้มราวกับล็อกมง พี่เบิ้มแสดงท่าทีตื่นตระหนกออกมาเมื่อเห็นราร่า ก่อนจะเผลอพลั้งปากพูดเรื่องภูมิหลังพระเอกให้เธอฟังจนหมดเปลือก พอราร่ารู้ความจริงทั้งหมดก็เสียอกเสียใจอย่างหนัก ในห้วงเวลาไล่เลี่ยกัน คุณนายซอนแท็กทีมกับทนายเข้าประกันตัวพระเอกออกมาได้สำเร็จ ระหว่างทางที่กำลังจะออกจากสถานีตำรวจ คุณตาที่มายืนดักรอพระเอกก็ได้ให้เต้าหู้เขาไปถุงหนึ่ง บอกว่าเป็นการปลอบขวัญที่ช่วงนี้เขาเจอแต่เรื่องหนักๆ พอคุณนายซอนได้ยินดังนั้นแล้วก็เกิดความไม่พอใจ เดินเข้าไปปัดถุงเต้าหู้ของคุณตาทิ้งต่อหน้าต่อตาพระเอก ฉันหวังว่าจากนี้เราจะไม่ได้เจอกันอีกนะคะ คุณลุง พูดจบเธอก็สั่งให้พระเอกลืมทุกอย่างที่นี่ซะ แล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่โซลซึ่งเป็นที่ที่เขาคู่ควร พระเอกปฏิเสธเสียงแข็งว่าให้ตายยังไงก็ไม่กลับ คุณนายซอนกลัวว่าเขาจะหนีเลยสั่งให้การ์ดลากเขาไปขึ้นรถ ในขณะเดียวกันฝั่งเดอะแก๊งก็ออกตามหาราร่ากันให้ควัก แต่หายังไงก็หาไม่เจอไม่รู้เธอหายตัวไปไหน พอเรื่องนี้ถึงหูหมอชาเขาก็รีบยกหูโทรไปหาราร่า และตอนนั้นเองเขาก็ได้รู้ว่าเธอไม่ได้ไปไหนไกล เพียงแค่ออกมาสงบสติอารมณ์คนเดียวด้านนอก หลังจากวางสาย ราร่าหวนนึกถึงคำพูดที่พระเอกเคยพูดก่อนหน้านี้ แล้วตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเขาต้องหลอกเธอแบบนี้ด้วย ทางด้านของพระเอก เขาอาศัยจังหวะตอนที่แม่ปล่อยลงมาเข้าห้องน้ำ วิ่งสับตีนแตกหนีไปซ่อนตัวในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ส่วนราร่าในตอนนี้ก็ได้รับการเยียวยาจิตใจจากเพื่อนสนิทอย่างหมอชา หมอชาบอกกับเธอว่าเขาจะอยู่เคียงข้างเธอไม่ไปไหน ทำให้ราร่ารู้สึกอุ่นใจที่ตัวเองยังพอมีที่พึ่งทางใจอยู่บ้าง เธอเอ่ยปากขอบคุณเขาที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา ก่อนจะสารภาพไปว่าตอนนี้เธอยังช็อกกับเรื่องพระเอกอยู่ ฉันไม่รู้ว่าควรโกรธเขาหรือปลอบเขาดีค่ะ ตอนนี้ใจฉันมันยุ่งเหยิงไปหมดเลย หมอชาเข้าใจดีว่าราร่าเสียใจที่ถูกพระเอกหลอก กลับกัน เขาคิดว่าพระเอกเองก็คงเจ็บปวดไม่ต่างกัน ผมคิดว่าที่จุนเลือกปกปิดเรื่องนี้คงเป็นเพราะเขามีเหตุผลบางอย่างนะครับ เพราะงั้นคุณราร่าอย่าได้เจ็บปวดไปเลยนะ ตกดึกในคืนนั้นระหว่างที่ราร่าเดินกลับบ้าน จู่ๆก็มีสายของซึงกิโทรเข้ามากระทันหัน พอเธอรับแล้วก็ผลปรากฏว่าเป็นพระเอก คำแรกที่พระเอกบอกกับราร่าคือคำว่าคิดถึง ประโยคต่อมาคือคำว่าอยากเจอเธอเหลือเกิน เขาถามราร่าว่ายังจำตั๋วเรือที่เขาให้ไปได้ไหม เขาอยากพาเธอไปสูดอากาศบนเรือนั่น เพราะงั้นมาเจอกันหน่อยที่ท่าเรือเวลานี้ ราร่าตอบตกลงและรีบไปยังพิกัดที่นัดพบ ไม่นานพระเอกก็ตามมาติดๆ เขากำลังจะเข้าไปสะสางเรื่องที่ค้างคากับราร่าให้เคลียร์ๆ แต่ยังไม่ทันจะได้พูดก็ถูกการ์ดของแม่ล็อกตัวไว้ ซ้ำร้ายตอนนี้พ่อเขาก็รู้เรื่องทุกอย่างแล้วเหมือนกัน จึงพยายามกีดกันทั้งสอง ทำให้พระเอกไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้ร่ำลา หรืออธิบายเรื่องที่ค้างคาให้ราร่ารู้เลยสักคำ สุดท้าย ฉันก็ต้องปล่อยให้นายไปจากฉันสินะ จุน และ อี พี ที่สิบก็จบลงไปอย่างน่าเศร้า เพื่อนๆที่ฟังสปอยจบแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์และเมาท์มอยกับแอดได้เลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ